สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนายไข่ต้มนะฮะ วันนี้ นี่เราอยู่กับ สเปเชียลเซ็ต สายใยแห่งโชคชะตา ผมไม่รู้เลย เพราะผมไม่ได้ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้ว การ์ดโปเกมอน เอาละครับ มีขายในเซเว่นนะฮะ มีการ์ด promo ให้เลือกสามแบบ ผมก็เลยซื้อมาเลยสักสามแบบ เรามาลองเปิด ดูกันเลยดีกว่าว่า แผ่นนี้เขาหา เขา เลือกตัวไหนกันนะ ไม่รู้อะ เพราะผมไม่ได้ ตามมาสักพักหนึ่งแล้ว โอ้ โยกิรัส โดการ์ด กล่องที่สอง ปึ๊บ อันที่สาม เนียนฮะ เนียวฮะ น่ารักดี โอเค เรามาเปิดประมาณ หกซองนะ ดูสิว่าเราจะได้ อะไรบ้าง หกซอง โอเค เริ่มที่ซองแรกเลยดีกว่า เทป โอโอ อ่าฮะ อุ้ย มีนี้ด้วยเหรอ อุ้ย เจ๋งเลย ไทเดนของดัมจาโม่ โอกระปอง แล้วก็ปราสาทเอ็น มีเป็นแบบของเทรนเนอร์ คนนั้นคนนี้ด้วยเหรอ อุ้ย เจ๋งอะ โอ้ จาจิรอนของไดโกะ คาเตอร์ปี้ ถ้ำศิลา อุ๊ย อาอา เมกาลอสของไดโกะ แล้วก็จิตนักสู้ของไอริส อืม น่าสนใจ น่าสนใจ ปาซุรุของเอ็น อ๋อ จะเป็นเด็กเทรนเนอร์เหรอ โอกระปอง เป็นการ์ดของเทรนเนอร์ ขาวจั๊วะ อาบูลีของลิเลีย อืม โปเกมอนของเอ็น มันใช้ได้แต่แบบ ยังไงอะ ใช้ได้แต่ของเทรนเนอร์ที่ชื่อเอ็นอย่างเดียวเนี่ยเหรอ โอ้ น่าสนใจฮะ คือ ไลโว โซโบมากิ เนโคอาร่า อู้ อาบูริบงของลิเลีย อุ๊ยสวย โอ้ย สวยมาก สวยมาก เอ อาร์ สวย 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 แอร์มูโดของไดโกะ นี่ได้ไดโกะมาเยอะมากเลยเนี่ยของไดโกะเนี่ย อ๋อ อาธรรมดา มัสเทเนีย หมดแล้ว โอเค ผลประกอบการวันนี้ได้ เอ อาร์ หนึ่งใบ อาร์ อาร์ หนึ่งใบ เอ้ย อาร์ เดียวนี่หว่า อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็ นี่ อาร์ อาร์ หนึ่งใบ แค่นี้ นอกนั้นก็ การ์ดธรรมดา ดูสิ น่ารักมาก ผมชอบอะ สวยมาก โอเค วันนี้จบแค่นี้เลยครับ บ๊ายบาย